สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CiniM_Anime วันนี้อยู่กับซีรีส์โลกิใน EP ที่ 3 เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับชมกันได้เลยครับ ใน EP ที่ 3 นะครับ จะเริ่มต้นที่เลดี้โลกิใช้พลังกับมินิสเมนเพื่อถามเกี่ยวกับผู้ที่ปกครองไทม์คีปเปอร์และเส้นทางที่จะนำไปสู่พวกเขา หลังจากนั้นเธอได้เข้าประตูเวลามาที่ TVA ระหว่างที่เธอกำลังมุ่งหน้าไป เธอได้ใช้พลังกับมินิสเมนแต่อย่างที่เรารู้นะครับ ว่าเวทมนต์หรือพลังไม่สามารถใช้ในสถานที่นี้ได้ทำให้เธอต้องแย่งอาวุธของมินิสเมนเพื่อต่อสู้ หลังจากนั้นโลกิก็ได้ตามเข้ามาและได้ต่อสู้กับเลดี้โลกิ ก่อนที่ผู้พิพากษาจะเข้ามา เลดี้โลกิจึงจับโลกิเป็นตัวประกัน ระหว่างที่ผู้พิพากษาดิ่งตรงเข้ามาหาทั้งสอง พวกเขาก็ล่วงลงมาผ่านประตูเวลา และได้ต่อสู้แย่ง TemPad เพื่อที่จะใช้เปิดประตูเวลา เลดี้โลกิแย่งมาครอบครองได้ และกำลังจะใช้มัน แต่แบตของ TemPad กลับหมดซะก่อน โลกิจึงแย่งกลับมา เลดี้โลกิบอกว่าเอามาให้เธอ เพราะโลกิคงไม่รู้วิธีที่จะชาร์จมัน แต่โลกิบอกว่า เจ้าไม่ใช่โลกิเพียงคนเดียวที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี เธอบอกว่าไม่เคยมีใครเรียกเธอว่าโลกิมาก่อน ระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะสู้กัน ก็มีบางอย่างตกมาที่พื้น โลกิถามว่านั่นเป็นพลังของเจ้าเหรอ เลดี้โลกิก็ถามว่านี่เจ้าส่งเรามาที่ไหน พวกเขาผ่านประตูเวลามาที่ Lamentis ในปี 2077 ซึ่ง Lamentis 1กำลังจะถูกทำลายโดยดาวเคราะห์ที่กำลังจะตกลงมา เลดี้โลกิบอกว่าและเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ใน TemPad ทั้งสองวิ่งหลบสะเก็ดดาวเคราะห์พวกนั้น หลังจากที่ทั้งสองเข้ามาที่ปลอดภัย เลดี้โลกิพยายามจะใช้พลังเพื่อสะกดจิตโลกิ แต่โลกิก็บอกว่ามันไม่ได้ผล เพราะจิตใจของข้าเข้มแข็งเกินไป โลกิจึงเสนอให้สงบศึก เพราะพวกเขาจะไม่สามารถออกจาก Lamentis 1ได้ ถ้าไม่เปิดใช้ TemPad ทั้งสองเถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง เลดี้โลกิบอกว่าแผนที่เธอวางไว้หลายปี ต้องถูกทำลายโดยโลกิ และทันทีที่เธอเปิด TemPad ได้ เธอจะกลับไปที่ TVA เพื่อทำสิ่งที่เธอเริ่มต้นให้เสร็จ หลังจากนั้นทั้งสองออกมาตามหาแหล่งพลังงาน ระหว่างที่เดินหาแหล่งพลังงาน โลกิก็ได้เรียกเธอว่าแวเลียน แต่เธอบอกว่าอย่าเรียกข้าว่าแบบนั้นอีก และโลกิก็ไม่ใช่ตัวของฉันอีกต่อไป ตอนนี้ชื่อของฉันคือซิลวี่ซึ่งมันคือนามแฝงของเธอ หลังจากนั้นทั้งสองเดินมาถึงหมู่บ้าน แต่ก็ดูเหมือนกับว่าผู้คนจะหนีออกไปกันหมดแล้ว โลกิถามว่าเรามีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ ซิลวี่บอกว่าเรามีเวลาประมาณ 12 ชั่วโมง เพื่อที่หาแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ พวกเขาเดินมาที่บ้านหลังหนึ่ง ซิลวี่ได้ถีบประตูเข้าไป เพื่อที่จะหาแหล่งพลังงานมาชาร์จ TemPad แต่เธอถูกพลังของคนที่อยู่ด้านในทำให้กระเด็นออกมา โลกิบอกกับผู้หญิงที่อยู่ในบ้านว่า เราเป็นแค่นักเดินทาง หลังจากนั้นโลกิได้เห็นรูปภายในบ้าน เขาจึงใช้พลังแปลงเป็นสามีของผู้หญิงที่อยู่ภายในนั้น แต่ดูเหมือนกับว่า โลกิจะเล่นบทไม่เนียนสักเท่าไหร่ เลยโดนพลังทำให้กระเด็นออกมาเช่นกัน ผู้หญิงคนนั้นถามว่าพวกปีศาจต้องการอะไรจากฉัน ซิลวี่บอกว่าเราแค่อยากถามคำถามคุณว่าทุกคนอยู่ที่ไหนกันหมด เธอบอกว่าพวกเขาไปที่เรืออพยพ ซิลวี่บอกโลกิว่าบางทีเรือลำนั้นอาจจะมีพลังที่สามารถชาร์จ TemPad ได้ โลกิถามว่าเราจะไปที่นั่นได้ยังไง เธอบอกว่าสถานีรถไฟอยู่ที่สุดขอบเมือง แต่พวกคุณจะไม่ได้รับตั๋ว ทั้งสองเดินทางมาที่สถานีรถไฟ โลกิได้แปลงเป็นเจ้าหน้าที่ และพาซิลวี่ผ่านด่านตรวจเข้ามา แต่ระหว่างที่กำลังจะขึ้นรถไฟ ก็ถูกเจ้าหน้าที่หยุดไว้ซะก่อน แต่ซิลวี่ก็ได้ใช้พลังเพื่อควบคุมเจ้าหน้าที่คนนั้น และทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปในรถไฟได้ ทั้งสองนั่งคุยกัน โลกิก็ได้พูดถึงแม่ ซิลวี่ก็เลยถามว่าแน่ใจเหรอว่าเธอคือแม่ของคุณ โลกิบอกว่าไม่ใช่ เขาถูกรับมาเลี้ยง และได้ถามกับซิลวี่ว่า แล้วคุณล่ะ เรื่องนี้มันส่งผลอะไรกับคุณไหม ซิลวี่บอกว่าไม่ เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าถูกรับเลี้ยงมา โลกิก็เลยตกใจว่าอะไรนะ พวกเขาบอกคุณงั้นเหรอ ซิลวี่บอกว่าใช่ โลกิจึงขอให้ซิลวี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอให้ฟังหน่อย เธอบอกว่าเธอแทบจำแม่ของตัวเองไม่ได้ และบอกว่ามันเป็นแค่ความฝัน แต่โลกิยังคงหวนคิดถึงความหลัง และจำเวทมนต์ที่แม่ของเขาได้เคยสอนมาตั้งแต่เด็ก และยังบอกว่าเธอเป็นคนแบบที่คุณอยากจะเชื่อในตัวคุณ ซิลวี่ก็เลยเปิดเผยว่าไม่มีใครสอนเวทมนต์ให้กับเธอ ทั้งหมดเธอเรียนรู้ด้วยตัวเอง และดูเหมือนว่ามันทำให้โลกิประทับใจในตัวซิลวี่ไม่น้อย ระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยไปมา ผมนึกว่าออกเดทกันเลยล่ะครับ หลังจากนั้นซิลวี่ได้เผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็เห็นโลกิที่กำลังเต้นและร้องเพลง ซิลวี่จึงลุกขึ้นมาเพื่อให้โลกิหยุดทำอะไรแบบนั้น เพราะมีบางคนมองพวกเขาด้วยท่าทางที่ผิดปกติ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มาขอตรวจดูตั๋วของโลกิ แต่ด้วยความเมาของโลกิ จึงทำให้แผนแตก ทั้งสองต่อสู้กับเจ้าหน้าที่พวกนั้น และสุดท้ายโลกิก็ถูกเจ้าหน้าที่โยนลงหน้าต่างไป ซิลวี่นึกขึ้นได้ว่า TemPad อยู่ที่โลกิ เธอจึงกระโดดตามออกมา หลังจากนั้นเธอบอกให้โลกิส่ง TemPad มาให้กับเธอ แต่มันกลับพังและแตกออกเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นทั้งสองเดินทางไปที่เรืออพยพ โลกิก็ได้ถามถึงพลังของซิลวี่ว่ามันมีกระบวนการยังไง เธอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับจิตใจ เพราะมันเป็นการสร้างจินตนาการจากความทรงจำของคนเหล่านั้น และเธอได้พูดถึงหน่วยของ TVA ว่าจิตใจของเธอนั้นมันยุ่งเหยิง เธอจึงต้องดึงความทรงจำเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาร่วมและต่อสู้ให้หน่วย TVA โลกิก็ได้เอะใจและถามซิลวี่ว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ก่อนที่เธอจะเข้าร่วม TVA งั้นเหรอ ซิลวี่ก็บอกว่าใช่ เธอเป็นเพียงคนธรรมดาบนโลก โลกิก็บอกว่าทุกคนที่ทำงานให้ TVA ถูกสร้างขึ้นมาโดย Timekeeper ไม่ใช่เหรอ ซิลวี่ตอบกลับว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องตลก พวกนั้นส่วนใหญ่เป็น variant เหมือนกับเรา ระหว่างนั้นพวกเขาได้ยินเสียงประกาศว่าเรืออพยพจะทำการนำเครื่องขึ้น ทั้งสองพยายามวิ่งเข้าไปใกล้เรืออพยพที่สุด และระหว่างนั้นเศษดาวเคราะห์ก็ได้หล่นลงชนกับเรืออพยพ จนพังทลายต่อหน้าโลกิ ก่อนที่ซิลวี่จะหันหลังและเดินกลับไป และโลกิใน EP ที่ 3 ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในตอนที่ 3 ผมรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังรักกันเลยล่ะครับ และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ซิลวี่ได้พูดกับโลกิเกี่ยวกับคนที่ทำงานให้ TVA ที่พวกเขาก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อน คงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับ กับซีรีส์โลกิ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา CiniM_Anime ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ